สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ได้ข้อมูลมาจากผู้ฟังท่านหนึ่งที่แชร์เข้ามา เป็นเรื่องเบื้องหลังการตั้งชื่อพอดแคสต์ชื่อหนึ่งที่ฟังแล้วแบบเอ๊ะ ชื่อเก๋ดี ชื่อชา-ติ-นีมีเรื่องเล่าค่ะ คือจากบันทึกหรือข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันเหมือนเราได้เข้าไปดูวิธีคิดเลยนะคะ ว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงนะกว่าจะมาเป็นชื่อนี้ได้ การที่เราจะมาแกะรอยความคิดเบื้องหลังชื่อแบบนี้กันเนี่ย ก็น่าจะได้มุมมองเรื่องพลังของคำหรือการสร้างแบรนด์ส่วนตัวอะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับผม เพราะว่าชื่อเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำเรียกเฉยๆเนาะ แต่มันเหมือนเป็นบทสรุปย่อ หรือเป็นตัวตนที่อยู่ข้างใน โดยเฉพาะชื่อที่แบบประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่คำที่มีอยู่แล้ว การที่เราจะมาสำรวจที่มาของชื่อชา-ติ-นีกันวันนี้เนี่ย มันเลยเหมือนกับการพยายามเข้าใจเจตนาเบื้องหลังด้วยนะครับว่าทำไมเลือกแบบนี้
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลยนะคะ จากข้อมูลที่ได้มาส่วนแรกเลยคือคำว่าชาติค่ะ ในบันทึกบอกชัดเจนเลยว่า มาจากพยางค์สุดท้ายของชื่อจริงของผู้ก่อตั้งรายการ แค่นี้ก็เอ๊ะ แล้วนะคะ ปกติเวลาจะเอาชื่อมาใช้ คนมักจะนึกถึงชื่อเล่น หรือไม่ก็พยางค์แรก ๆ เนาะ แต่การเลือกพยางค์สุดท้ายเนี่ย มันก็น่าคิดนะคะว่ามีเหตุผลพิเศษอะไรหรือเปล่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือการเอาส่วนหนึ่งของชื่อจริงมาใช้เนี่ย มันก็เป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาดีนะครับในการสร้างความเชื่อมโยงส่วนตัว แต่การเลือกพยางค์สุดท้ายนี่แหละครับ ที่น่าสนใจอย่างที่คุณว่า ปกติเราจะคุ้นกับพยางค์แรกหรือชื่อเล่น ซึ่งมันให้ความรู้สึกเป็นกันเอง การเลือกพยางค์สุดท้ายอาจจะอยากให้มันฟังดูแตกต่าง หรืออาจจะต้องการความรู้สึกที่เป็นทางการขึ้นนิดนึงไหม หรืออาจจะง่าย ๆ เลยคือพยางค์สุดท้ายมันอาจจะเพราะกว่า หรือมีความหมายดีกว่าก็เป็นได้นะครับ สิ่งนี้น่าสนใจคือไม่ว่าเหตุผลคืออะไร การเลือกสิ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยทำกันแบบนี้เนี่ย มันสร้างความน่าสนใจให้ชื่อตั้งแต่แรกเห็นเลยนะครับ มันทำให้คนหยุดคิดนิดหนึ่ง
จริงด้วยค่ะ เหมือนทิ้งปมไปให้สงสัยนิด ๆ แล้วพอเราเข้าใจที่มาของชาติแล้วเนี่ย ส่วนต่อไปคำว่านีล่ะคะ จะใช้ตรรกะเดียวกันไหม ซึ่งข้อมูลก็บอกมาเลยค่ะว่า ใช่เลยคำว่านีก็มาจากพยางค์สุดท้ายของนามสกุลของผู้ก่อตั้งเหมือนกัน โอ้โห อันนี้ชัดเลยนะคะว่าเป็นความตั้งใจแล้วล่ะ ที่จะใช้พยางค์สุดท้ายจากทั้งชื่อและนามสกุล สร้างเป็น pattern ขึ้นมา
ใช่ครับ การเลือกใช้รูปแบบเดียวกันแบบนี้ทั้งชื่อและนามสกุล มันยิ่งตอกย้ำเลยว่า นี่ออกแบบมานะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พอนำชาติกับนีมารวมกันเป็นชา-ติ-นี สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันไม่ใช่แค่เอาสองพยางค์มาต่อกันเฉยๆ แต่มันเหมือนสร้างคำใหม่ขึ้นมาเลยคำว่าชา-ติ-นีเนี่ยถึงจะไม่มีในพจนานุกรม แต่พอฟังรวมๆกันแล้ว มันก็ดูมีความหมายของมันเองนะ อาจจะฟังคล้ายชื่อคน ถ้าเรามองในภาพใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือกระบวนการสร้างอัตลักษณ์ที่น่าสนใจมาก คือมันสร้างสิ่งใหม่ที่ไม่ซ้ำใคร แต่รากฐานก็ยังมาจากตัวตนเดิม ผ่านชื่อและนามสกุลจริง เป็นการสร้างแบรนด์ที่สะท้อนตัวตน แต่ก็มีการปรุงแต่งให้น่าสนใจขึ้น
เหมือนผสมความเป็นส่วนตัวกับความคิดสร้างสรรค์เลยนะคะ ได้คำใหม่ที่ดูเฉพาะตัวแต่ก็ยังบอกที่มาได้ คือแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะคะ แต่ในข้อมูลนะคะ ยังมีอีก step หนึ่งที่คิดว่าสำคัญมากๆเลย ตรงนี้แหละที่น่าสนใจจริง ๆ คือพอได้คำว่าชาตินีแล้ว เขาไม่ได้ใช้คำนี้ตรงๆ แต่มีการใส่เครื่องหมายยัติภังค์หรือขีดกลาง dash เข้าไปคั่นค่ะ กลายเป็นชาตินี แล้วเหตุผลที่ให้ไว้ก็คือ เพื่อต้องการให้อ่านแยกพยางค์เอ๊ะ การต้องอ่านแยกพยางค์นี่มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โอ้โห จุดนี้การเป็นตัดสินใจที่เปลี่ยนมิติของชื่อไปเลยนะครับ การใส่ยัติภังค์เข้าไปแล้วบอกว่าเพื่อให้อ่านแยกพยางค์เนี่ย มันชวนให้ถามต่อเลยว่าทำไมต้องเน้นการแยกพยางค์ขนาดนั้น ผมว่ามีหลายมุมที่น่าสนใจซ่อนอยู่นะครับ อย่างแรกเลยก็ชัดเจนเรื่องการออกเสียง การมีขีดคั่นทำให้คนอ่านชา ติ นี ทีละพยางค์ชัดๆ อาจจะช่วยป้องกันการอ่านเพี้ยน หรืออ่านรวบคำเช่น ชาดนี หรืออะไรแบบนั้น ซึ่งอาจจะไม่ใช่เสียงที่ต้องการ 2 คือเรื่องจังหวะครับ การอ่านฉะ ติ นี มันสร้างจังหวะสามพยางค์ที่สม่ำเสมอ ซึ่งจังหวะแบบนี้บางทีมันก็ช่วยให้ชื่อฟังดูติดหูง่ายขึ้นนะครับ เหมือนเป็นจังหวะง่ายๆ แต่จำได้
อ๋อ นึกภาพตามแล้วเห็นด้วยเลยค่ะ จังหวะสามพยางค์เท่า ๆกันมันฟังดูลงตัวดีจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีมุมที่ 3 ที่ผมว่าก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือการที่ยัติภังค์เนี่ยมันช่วยเน้นย้ำถึงที่มาที่แยกจากกันของชาติและนีให้อย่างชัดเจนอยู่ แม้ว่าจะรวมกันแล้วก็ตาม การคั่นด้วยขีดเหมือนบอกเป็นนัยยะว่านี่คือชาตินะ แล้วนี่คือนีนะ เราเอามารวมกัน แต่ก็ยังอยากให้เห็นส่วนประกอบเดิมอยู่ ดังนั้นการใส่ยัติภังค์เข้าไป มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการออกเสียง แต่มันเป็นการตัดสินใจเชิงความหมาย และการสื่อสารที่ลึกกว่านั้น มันทำให้ชื่อนี้ดูมีการออกแบบที่จงใจ ไม่ใช่คำที่เกิดขึ้นมาลอยๆ
โห ฟังดูแล้วการใส่ขีดอันเดียวนี่มีความหมายซ้อนเยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่องเสียง เรื่องจังหวะ แล้วก็เรื่องการสื่อความหมายถึงที่มา แล้วก็มันส่งผลต่อภาพที่เราเห็นด้วยนะคะ เวลาเราเห็นชื่อ ชาตินีที่มีขีด มันดูต่างจากชาตินีที่เขียนติดกันไปเลย มันมีเอกลักษณ์ทางสายตาขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคืออีกมิติที่สำคัญมา การใส่ยัติภังค์มันส่งผลต่ออัตลักษณ์ทางภาพ หรือ visual identity ของชื่อนี้โดยตรง พอเราเห็นชอช้างสระอา ขีดต่อเต่าสระอิ ขีดนูหนูสระอีเนี่ย มันสร้างภาพจำที่ไม่เหมือนใครทันที แค่เห็นรูปแบบการเขียนแบบนี้ก็อาจจะนึกถึงรายการนี้ได้เลย ไม่ต้องเห็นโลโก้เต็มๆด้วยซ้ำมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์ของแบรนด์ไปแล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดมากๆครับ การตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการใส่เครื่องหมาย การเว้นวรรคเนี่ย บางทีมันส่งผลต่อการรับรู้และการจดจำได้มากกว่าที่เราคิดนะครับ มันทำให้แบรนด์ดูมีความคิด มีความพิถีพิถันมากขึ้น
จริงค่ะ เหมือนเป็นการออกแบบประสบการณ์ทั้งหมดเลย ทั้งการฟังเสียง การมองเห็น จากแค่การเพิ่มขีดเข้าไปทำให้ชื่อชา-ติ-นีที่มาจากส่วนประกอบส่วนตัวเนี่ย กลายเป็นชื่อที่มีทั้งเรื่องราวและเอกลักษณ์มากๆ แล้วรูปแบบนี้ล่ะค่ะ ที่กลายเป็นส่วนหน้าของชื่อรายการเต็มๆ คือ ชา-ติ-นีมีเรื่องเล่า
ใช่ครับ การมีส่วนขยายว่ามีเรื่องเล่าต่อท้าย ก็ยิ่งเสริมให้ภาพรวมสมบูรณ์ขึ้นไปอีก มันเหมือนบอกใบ้ๆถึงเนื้อหาว่าน่าจะเป็นการพูดคุย เล่าเรื่องราวต่างๆ ซึ่งก็สอดคล้องกับชื่อของชา-ติ-นี ที่ตัวมันเองก็มีเรื่องเล่าซ่อนอยู่เบื้องหลังเหมือนกันนะครับ มันเชื่อมโยงกันดี
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงล่ะคะ พอเราไล่เรียงแกะรอยความคิดกันมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย เราก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นเลยว่า ชื่อชา-ติ-นีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เสียงที่ฟังดูแปลกใหม่ หรือเป็นคำประดิษฐ์ลอยๆ แต่มันคือผลลัพธ์ของกระบวนการคิดที่ ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะ เริ่มตั้งแต่การเลือกใช้องค์ประกอบส่วนตัว คือพยางค์สุดท้ายของชื่อและนามสกุล ซึ่งก็ไม่ธรรมดาแล้ว แล้วนำมาผสมกันสร้างเป็นคำใหม่ จากนั้นก็ยังมีการออกแบบเพิ่มด้วยยัตติพังค์เพื่อควบคุมทั้งการออกเสียง สร้างจังหวะ แล้วก็เสริมเอกลักษณ์ทางภาพและที่มาอีก
ถูกต้องครับ มันคือการออกแบบชื่อที่คำนึงถึงหลายมิติมาก ๆ ทั้งความหมายส่วนตัว ความเพราะของเสียง จังหวะที่จำง่าย เอกลักษณ์ทางภาพ แล้วก็การสื่อสารเจตนาเบื้องหลัง ทุกอย่างมันถูกคิดมาอย่างดี ไม่ใช่แค่เลือกคำที่ชอบ หรือฟังดูดีเฉย ๆ
มันจะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่า การตั้งชื่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไร ถ้าเราใส่ใจในรายละเอียด และมีความคิดสร้างสรรค์ แม้แต่ชื่อที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย ก็สามารถมีเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจ มีความลึกซึ้ง และสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องราวเบื้องหลังชื่อ ชา-ติ-นี นี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ที่แสดงให้เห็นว่าการตั้งชื่อ ไม่ใช่แค่เรื่องของการหาคำมาแปะ แต่มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนกว่านั้น มันคือการผสมผสานระหว่างศาสตร์และศิลป์ ทั้งการเข้าใจในตัวตน หรือแก่นของสิ่งที่จะตั้งชื่อ การมีความคิดสร้างสรรค์ในการเลือกและผสมคำ และที่สำคัญคือการคำนึงถึงผู้รับสาร ว่าเขาจะรับรู้ ตีความและรู้สึกกับชื่อนั้นยังไง การเลือกใช้พยางค์สุดท้าย การตัดสินใจใส่ยติพังค์ล้วนเป็นการตัดสินใจที่ส่งผลต่อการสื่อสารทั้งหมดเลยครับ
ฟังแบบนี้แล้วทำให้คิดต่อไปอีกนะคะว่า ในยุคนี้ที่ทุกอย่างต้องสร้างแบรนด์การเข้าใจกระบวนการคิดเบื้องหลังชื่อที่ประสบความสำเร็จ หรือชื่อที่น่าจดจำแบบนี้มันมีประโยชน์มากๆเลย ไม่ใช่แค่สำหรับคนทำงานด้านการตลาด แต่สำหรับทุกคนที่อาจจะต้องตั้งชื่ออะไรสักอย่างในชีวิต
แน่นอนครับ แล้วมันอาจจะจุดประกายความคิดให้เราได้ด้วย เมื่อเราเห็นตัวอย่างของการสร้างสรรค์ที่ดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่กลับแฝงไปด้วยความหมายและความตั้งใจ อย่างกรณีชา-ติ-นีเนี่ย มันอาจจะทำให้เราลองย้อนกลับมามองสิ่งรอบตัว หรือโครงการของเราเอง แล้วลองตั้งคำถามดูบ้างว่า หากเราต้องการจะสร้างชื่อสำหรับบางสิ่งที่เป็นที่รัก หรือเป็นตัวแทนของเรา เราจะนำองค์ประกอบอะไรในชีวิตหรือในความคิดของเรามาใช้เป็นวัตถุดิบได้บ้าง อาจจะไม่ใช่แค่ชื่อ อาจจะเป็นความทรงจำสถานที่ ค่านิยม ความฝัน มันมีวัตถุดิบมากมายรอบตัวเรา และในอีกมุมหนึ่ง การตัดสินใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการใช้สัญลักษณ์ การเว้นวรรคมาสามารถเปลี่ยนการรับรู้ของผู้คนที่มีต่อสิ่งนั้น ๆ ได้อย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ หรือไม่ นี่คงเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้แต่ละคนได้ลองนำไปขบคิดต่อยอดจากเรื่องราวของชา-ติ-นีในวันนี้